โอ้ครับพี่น้องครับ ผู้คนแตกตื่นบอสโจ เดี๋ยวด่าเดี๋ยว ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่
FC
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
เดี๋ยวน้องจะออกมาบ่
มาแล้วครับผมเดี๋ยวยางน้ำมากำลังขนของครับ ครับตัวยางอ้อมมากครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องครับไหนล่ะบอสโจ โอ้ยพี่น้องครับ อันนี้ก็ FC นะครับอันนี้ก็ FC อันนี้ก็ FC โอ้ตาตายรูป โอ้อยู่ข้างหลังเลยพี่ ครับ โอ้ยพ่อโจอยู่ใส่ละวันนี้ บอสโจโดนลุมครับโอ้ยตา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 ย คักแท้พี่น้องครับ
FC ว่าคือรอแท้ว่าซั่น โจแล้วคือรอ ตกจากมาแล้วเห็นแต่รอกันนี่ค่ะ
ปกติเห็นแต่บนเวที
ตัวจริงรอกว่าเนาะครับเนาะ แม่นผู้น้อยๆต่อ
ไม่ได้รอเหรียญเด้รออีหลี
รออีหลี
รอมันยากคักเนี่ย
เอ้ย
เราบ่ได้รับบ่ได้นอนเราคือผู้รอ
เนาะ
นั่งเด้
นี่ครับเดี๋ยวกันย่างมานี่แหละครับ โอ้พี่น้องครับบรรยากาศนะ กำลังมากครับกำลังมากเลย
บ่ได้รับบ่ได้นอนคือรอแท้
น้องนันค่ะโอ้สวัสดีครับ ไปรอหน้าเวทีเลยนะ
แม่นครับสองกล่องเลยครับผม หอยเมื่อวานกับตาหมากวันนี้ โอ้ยพี่น้องครับ ร้อยหลีบ่ได้ร้อยเหรียญ
พี่น้องว่าเราเอาเวลาใดไปรอว่าซั่นเราบ่ได้รับบ่ได้นอน
โอ้ยหุ่นเห็นบ่ครับบางผู้เบาตำหน่อยครับ FC ครับ ต่อเออ อุ้ยหุ่นฟังพุ่นนี่ต่อแถวทา ต่อแถวนะครับต่อแถวรอน้องอุ๋งอิ๋งครับ
รู้สึกว่าเพจปากตอนนี้จะโดน
พุ่นอ่ะฟาด
มาถล่มหนักเลยนะครับ
บรรยากาศเนี่ย
โจหล่อมากครับ น้องโจจากสงขลา FC น้องนัน โอ้ชลบุรีศรีราชา FC น้องนันลาดแตกนะครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ลาดแตกแน่นอนครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับวันนี้
มาแล้วครับคุณน้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับผมเนี่ย นี่เมื่อพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งครับมาเจอกันครับที่หน้างานครับ
ทีมงานป่าช่วยดีใจ
โอ้ยความชุลมุนครับเกิดขึ้นเลยทันทีฮะ ว้าว นี่ครับบรรยากาศเป็นบรรยากาศที่บ่ได้เห็นมาดนครับ กวน กวน นี่เดี๋ยวไปถ่ายให้
ได้ครับจะเอาอะไรนั่น
นี่ครับโอ้ยครับ นี่คือต่อแถวนะครับพี่น้องครับรอเซ็นเสื้อรอถ่ายรูปครับ บาด คนนายคนนาย โอ้ย นี่ครับ
มาเดี่ยวใช่ไหมอ่ะ
บาด
กล้องมาเดี๋ยวแอดมินถ่ายอยู่
อ่ะ
เดี๋ยวกล้องนี้เดี๋ยวแอดมินสานต่อกับลูก
โอเคโอเคครับ วันนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ
ถ่ายเป็นรูปลงเพจด้วย
สุดยอดเลย10 กว่านาที โอ้ย ไปพี่น้องครับ อยากจะพาพ่อโจเข้าไปหลังเวทีนะครับ ตัวจริงร้อยหลีบานผู้ดาวสำหน่อยกัน ไปนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปด้านหลังเวทีนะครับ ทำงานได้ป่ะนี่สวัสดีครับท่านมหาครับผม นี่ มานะครับพี่น้องครับผู้ใดอยู่แถวนี้นะครับ สุดยอด นี่พี่น้องครับ บางบอนครับสามแยกบางบอนครับ
ได้ครับเข้าใจครับ ได้ครับ มอดเดี๋ยวสีฟ้าน้ำเอาในบริเวณห้อง ครับสวัสดีครับเอาในบริเวณเรา
ลานปูนนะครับพี่น้องครับ โอ้นะครับ พี่ลากะแถวเส้นซื้อโอ้ย ขนลุกพี่น้องขนลุกไหมคือแบบมันเป็นบรรยากาศที่ สุดยอดอะ FC เพิ่นมาถ่าไหมเดี๋ยวเพิ่นเอาจาก ไอ้เสือต่อแถวให้น้องเส้นได้ครับ หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งครับ โอเคครับ ครับ
มันฝุ่น ไอ้ฝุ่นหรืออะไรวะ ยืนกับไปทูปานะครับ
อย่าลืมนะครับพี่น้องครับพรุ่งนี้ครับวันที่2ที่สนามกีฬาตูป่าเตมีครับ คู่โคสายไหมลำลูกกาครับ พี่น้องแถวทางนั้นนี่ รอกันเยอะมากเลยนะครับ จานมอดกำลังเช็คกับ เช็คเช็คทู กลุ่มปิดในราคาเก่านะพี่น้องครับราคาเดียว1วัน129 บาท3วัน321 บาทเนาะ ถ้า3ลิงก์3วันนี้เริ่มวันนี้เลยนะครับพี่น้องครับศิลปินเยอะแยะครับมันนั่นอันนั่นไม่ต้องคำนี่ครับเบิ่งแม่ FC แฟนคลับเต็มเลยครับ นี่ฮะ นั่งอยู่ด้านหน้าแล้วครับแล้วก็ในส่วนของ พี่แมนมณีวันนะครับก็จะมารับเชิญจนถึงวันที่3บุญเด้1 2 3เนี่ยครับ เนี่ย กำลังทยอยมาแล้วนะครับ อย่าลืมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันได้
Check 1 2 check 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 check
บรรยากาศฟ้าใสครับฟ้าใสนะฮะ ร่มเย็นสบายนะครับ <coughs> อู้พี่น้องครับ ยังต่อแถวอยู่ครับ คุณครับ เกิดอะไรขึ้นครับ สุดยอดครับ ต่อแถวถาให้อีหลาเส้นซื้อครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังสวัสดีครับเฮงๆปังๆครับผม